พร้อมแล้วฮะทีมงานนะฮะจับเวลานะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
ฮะให้ผมกลับ
ยังไงอะ
นี่ฮะเวลาเดินแล้วนะครับ
ถ้ามุดไปเลยได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
ยังไงก็ได้ฮะทำอะไรได้แต่ห้ามปล่อยมือ
แต่มันไม่ได้หรอก
เออเอาเอา
ผมว่าอย่างเงี้ยนะ
เอาละ
ไม่ได้
เอาละหลุดหลุดไม่ไม่ไม่หลุดไม่หลุด
ไม่ มันทำยังไงอะผมลืมอ่ะ
ท่าแรกคือการเดินข้ามผ้าเอาละ
เราจะพัน
โอ้โห ไปข้างหลังไปข้างหลังไปไง
อุ้ย
ยังไง
มันมันอุ้ยมันหนักกว่าเดิมแล้วว่าเฮีย
ยังไงฮะ นี่ฮะ
โอ๊ย
เอาละ
กลับกลับ เฮ้ยยากอ่ะมัน
ค่ะ
มันต้อง
ยังไงครับ
มีไหมไหมไม่มีใครมีไอเดียไหมมีไอเดียไหม
มีมีใครทำได้ไหมครับ
สอง เฮ้ยเอาเอาเอาใช่ไหม
รอดเหรอ
แล้วก็ไงต่อ
เออลองลองกระโดดข้ามพร้อมกันไหม
เหรออ่าหนึ่งสองสาม
เออ
อึ๊บ
เออเป็นไงเป็นไง
มันได้ ยิ่งกว่าเดิมอีก
เอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับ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 มาเมื่อกี้ก่อน
เดี๋ยว กลับไงอ่ะ
อย่างนี้
ผมผมย้ำนะครับว่า
ต้องรอดเหรอ
ให้ผ้าหลุดออกจากกันนะฮะไม่ได้ให้ผ้ามันพันมากกว่าเดิมนะครับ
ไม่
เออเอาเอา
อ่ะหนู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 ข้ามไหมหนู
ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาที
ฮะ
ลองลองข้ามดูปะ
นะครับ
ข้ามไงอ่ะ
ข้ามข้าม
ฮะ
เอาละ
เฮียข้ามไงอ่ะ
เอาละหลุดไหมหลุดไหมหลุด
เอาอย่างนี้ไม่รู้
เอายังไงยังไง
นะ
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได
หลุดไหม้ฮะ
เอายังไงอ่ะ
อ๋อเออต้อง
อ่านะฮะ
ต้องแยกที่มือ
อุ้ยแค่ที่มือครับ
ไหนมีใครเคยเล่นเกมนี้บ้างเคยไหมเคยไหมเคยเล่นเคยเล่นไหม
ผมไม่เคยเหมือนกันอ่ะ
ไม่เคยนะแต่
แค่ที่มืออะครับ
ใครมีเฉลยบ้างบอกเขาหน่อยเร็ว
เออ มันจะต้อง
เวลานะฮะเหลืออีกนาทีนิดๆนะครับ
โอ้ยคิดไม่ออกอ่ะ
เอาละเอาละเหลือนาทีครึ่งนะครับเวลาเหลือนาทีครึ่งนะ
ยอม
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เออ
ยอมเลยได้ไหมอ่ะ
ลอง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 ผมว่าคุณทำได้คุณซี คุณอยู่กับผมมานานผมรู้คุณเก่ง
มันมันต้องไปคนคนฮะ ต้องไปคนหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่ะยังไงนะฮะยังไงนะฮะ
รอด
พันแบบไหนนะฮะแบบนี้
รอด
หนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ
อ่า
เออพันอ่าแล้วแล้ว
แล้วก็
ขาขา
แล้วก็
ยังไงนะยังไงนะเอาผมดูไปฝั่งนี้ถ่ายรูปด้วย
ขา
เออ
ยังไง
เออมันเหมือนเดิมเลยอ่ะทำไมออกมาเหมือนเดิมเลยอ่ะ
เออ
เอาให้
เออยังไง
แล้วก็ เอามาทางนี้เอามาทางนี้
ยังไงฮะกระโดดข้ามไป
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยเอา
ไม่ติดอ่ะมันไม่อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยติดนิดเดียว
แขนติดอ่ะ
ตรงแขนตรงแขน
ไม่ได้อ่ะ
ห้ามปล่อยมือนะฮะทีมงานฮะเตรียมเลื่อยฮะเตรียมเลื่อยตัดแขนฮะ
มุด
กลับไง
เออมุดอ่ะมามุด
มุด
หมุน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 
แทงแทงแทง
สิบสาม
โอเค
สิบ
งั้นเราจะทำให้มัน
สิบวิสุดท้าย
ถ้าเราแก้ไม่ได้เราจะทำให้มันพันกว่าเดิมครับ
แปด เจ็ด
เฮียมั่วเลยมั่วเลยเอาไปเลยมั่ว
หก ห้า สี่
พันนี้พันนี้อีก
สาม สองหนึ่งหมดเวลา
อย่างนี้ อย่างนี้แหละครับ
ผมให้คุณทำท่านี้ดีๆไว้ก่อน
ยอมแพ้แล้วทำไม่ได้อ่ะ
ผมให้คุณทำท่าดีๆไว้ก่อน
อุ้ยน่ารักอยู่นะ
อุ้ยเขาเต็มแข็งเลยมาก
โอ้ยชมพูสีขาวอ่ะน่ารัก
แต่เป็น costume แล้วแต่งตัวเฮียไปแล้ว
อันนี้เหมือนคุณระบำเชือกตอนนี้
อุ้ยแล้วมันทำยังไงอะ
นะฮะอ่ะ
ทำไม่ได้ครับ
คุณจริงๆแล้วเฉลย